หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับรายงานสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพิษณุโลกวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะเดือนสิงหาคมน้ำที่ท่วมทางแถบด้านทิศตะวันออกของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นด้านชมพูด้านเนินกุมด้านน้ำภาคด้านนครไทยก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับสถานการณ์ฝนที่ตกทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดน้ำป่าหลายพื้นที่ขณะนี้ส่วนด้านทางด้านทิศ ตะวันตกครับกำลังเผชิญปัญหาด้านของแม่น้ำยมครับโดยเฉพาะแม่น้ำยมไหลล้นตลิ่งเป็นวงกว้างนะฮะบริเวณทางตอนบนของอำเภอบางระกำที่รับน้ำจากอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยได้แก่ตำบลคุยม่วงตำบลชุมแสงสงครามและตำบลท่านางงามตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นมาครับช่วงที่ฝนตกหนักๆและน้ำจากทางเหนือไหลมาน้ำได้ไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่นาครับก็หลายๆคนก็สามารถเก็บเกี่ยวทันหลายท่านก็เกี่ยวไม่ทันครับสู้น้ำไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปขณะนี้เราไปสำรวจก็พบว่าบริเวณสะพานเชื่อมระหว่างบ้านชุมแสงกับบ้านตะแบกงามตำบลชุมแสงสงครามครับตอนนี้เราบินขึ้นไปจะเห็นภาพของแม่น้ำยมที่เริ่มไหลท่วมเป็นวงกว้างนะครับน้ำจะค่อยๆเป็นลักษณะน้ำท่วมทุ่งค่อยๆท่วมนะครับในทุ่งนาบริเวณนี้เนี่ยบางเจ้าก็เสียหายและบางเจ้าก็เก็บเกี่ยวทันไปแล้วและยังมีอีกจำนวนมากขณะนี้กำลังสู้กับกระแสน้ำอย่างสุดฤทธิ์ครับก็ต้องเอาใจช่วยกันครับเพราะว่าลงทุนกันไปมากแล้วนาข้าวก็เหลือระยะเวลาอีก สิบถึงสิบห้า วันก็จะเก็บเกี่ยวได้ก็พบเห็นกันเป็น หลายจุดฮะริมฝั่งแม่น้ำยมชาวนาได้ว่าจ้างรถแบ็คโฮมาทำคันดินกั้นน้ำครับก็เอาใจช่วยนะฮะระยะนี้ฝนเบาบางลงแล้วนะครับก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้ก็จะน่าจะปลอดภัยแต่ว่าพิษณุโลกบ้านเรายังมีน้ำมาอีกนะฮะเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นฤดูฝนจริงๆสิงหากันยายนนี้ร่องมรสุมกำลังพาดผ่านทางภาคเหนือและค่อยๆเคลื่อนตัวมายังภาคเหนือตอนล่างอยากจะผ่านทางพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกสองเดือนนี้ฝนก็จะตกชุกมากขึ้นครับ